ลองเอามืออังจมูกแบบนี้นะคะ แล้วก็หายใจออก จะรู้ว่าลมหายใจที่ออกมาจากจมูกอะแต่ละข้างไม่เท่ากัน ซึ่ง 85% นะคะของคนส่วนใหญ่มักหายใจด้วยจมูกข้างเดียว อาการแบบนี้เรียกว่า nasal cycle ค่ะ เป็นการคัดจมูกสลับข้าง คือเวลาที่เราหายใจมันจะมีข้างใดข้างหนึ่งหายใจสะดวกกว่าอีกข้างเสมอ และอาการแบบนี้นะคะ มันก็จะสลับกันทุกๆ 2-4 ชั่วโมง มันเป็นแค่คนส่วนใหญ่นะคะ บางคนก็ไม่ได้เป็น การที่จมูกเรามันมีคัดข้างหนึ่งแล้วก็โล่งข้างหนึ่งมันเกิดจากการที่ระบบประสาทอัตโนมัติในร่างกายของเรามันทำงานสลับกันไปมา ก็เลยทำให้หลอดเลือดในโพรงจมูกข้างใดข้างหนึ่งมันมีการบวมขึ้นมา แต่ส่วนใหญ่การบวมนี้นะคะ มันก็ไม่ได้บวมมากจนทำให้เรารู้สึกว่าคัดจมูก บางคนแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลย ซึ่งการที่จมูกเรามันมีวงจรแบบนี้มันมีประโยชน์นะคะหนึ่งเลยคือมันช่วยรักษาสมดุลแล้วก็รักษาสภาพโพรงจมูกของเรา เพราะการที่เราหายใจเข้าออกนานๆนะคะ อาจจะทำให้จมูกของเราแห้งได้ และการที่ร่างกายเรามีไซเคิลจมูกแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้จมูกเราไม่แห้งเกินไป 2 คือทำให้จมูกเราอ่ะมีประสิทธิภาพในการรับรู้หรือว่ารับกลิ่นมากขึ้น และในโพรงจมูกของเรามันจะมีขนเล็กๆ ที่เป็นด่านหน้าคอยดักจับเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมหรือว่าแบคทีเรีย และการที่ร่างกายเรามีวงจรแบบนี้นะคะ มันทำให้ขนเนี้ยมันทำหน้าที่ดักจับได้ดียิ่งขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าตอนนี้เราใช้จมูกข้างไหนในการหายใจมากกว่ากัน ให้เราเอานิ้วไปอังจมูกนะคะ แล้วหายใจออก แล้วสรุปว่าตอนนี้ทุกคนหายใจด้วยจมูกข้างไหนมากที่สุดระหว่างซ้ายกับขวา